สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม TAORA นะครับผม หลังจากที่ part แรกนะครับ ผมก็ได้ทำ quest ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จนมาถึงตอนนี้ฮะ quest มันได้บอกกับผมว่าเพิ่มจำนวนประชากรครับ ก็ผมจะต้องทำการเดินทางครับ ไปในจุดที่เขา mark เอาไว้ 400 กว่าเมตรฮะ ก็ปะ เราจะไปกันเรื่อยๆครับ แต่ก่อนที่จะไปนะ ผมว่าผมควรที่จะ โอ้ <laughs> ตัดไม้นะ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถ craft ได้เลยไหมนะ แต่ คิดว่าช่างมันเถอะ <laughs> ผมควรจะเดินทาง แล้วก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆ เราใกล้ถึงละ ผมขอต้นสุดท้ายครับ เฮ้ย <laughs> เอ๊ะ จะเงยไปดูต้นไม้แล้ว จะตกใส่หัวกูไหมนะ <laughs> แม่ ไป เฮ้ย เฮ้ย อารมณ์ดีขนาดนั้นเลย <laughs> อารมณ์ดีขนาดนั้นเลยโอ้โธ่ ฮะ ถึงแล้วครับ ก่อนอื่นผมควรที่จะ สร้างครับ ลูกธนู 50 ดอก ผมคิดว่า โอเค ได้แหละ เฮ้ย เฮ้ย ลำ เฮ้ย ฮึบ <laughs> ดูนี่ ธนูของฉันสวยไหม <laughs> แม่ มึงจะโชว์อีกคือ มีกล้องวงจรปิดด้วยครับ ผมยิงทิ้งก่อนไหม <laughs> Stealth mode เฮ้ย อ๋อ นี่ไง สามารถเชิญผู้คนให้เข้าร่วมฐานของคุณได้ครับ หลังจากที่เข้าร่วมฐานของคุณแล้ว คุณสามารถ มอบหมายให้พวกเขาทำงานต่างๆได้เช่น รวบรวมไม้ สร้างอุปกรณ์ทางการแพทย์ <laughs> ผมจะไปพืช มันพลาด <laughs> อะไรเนี่ย แล้วผมไม่ได้อ่านด้วย ช่างมันเถอะ <laughs> ไป ของบ้านเขาดูดีกว่าบ้านเราเยอะเลย สวัสดี เฮ้ หรือว่ามันฟิกอยู่แล้วให้เราชวนคนพวกนี้อยู่แล้ว <laughs> ป่าเพื่อน ขุดแร่ hunter นักกิน กินอะไรวะ ค้นต้น อ๋อ นักกินขั้นต้น นักดื่มขั้นต้น ไม่เอามันเลยน้อง ชัวร์ผมว่ามัน fix นะครับ เราไม่สามารถเลือกตัวอื่นได้หรอก มา นายคือแลมโบ้ของฉัน เฮ้ย น้ำแม่งกระหายน้ำเยอะ นี่ดีกว่า แม่สาวน้อย <laughs> ไม่เงย โอ้โห นี่คือขวดแอลกอฮอล์คุณดูว่าวอดก้า ขอโทษ เฮ้ย ขายได้ว่า ใบไม้ขายเลย พี่แบ็ค มาเลย แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเฮ้ย ได้แค่2คนเหรอ อ่าฮ่า <laughs> พี่แลมโบ้ของเรา ผมไม่ได้ดูไอ้ตัวนั้นด้วยนะ แต่พี่แลมโบ้เขามันไม่ค่อยโอเคอ่ะ คือเราเก่งกว่าเขาไง โอเคเรามี skill ให้ up ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่2แต้มนะเอ้ยแต้มเดียว ในการ up level ครับแต้มของตัวละคร2แต้ม skill 1อะไร <laughs> อ๋อนี่ เหมือนเดิมครับพลังชีวิต ผมจะดันพลังชีวิตไป เพราะว่าผมอาจจะได้เจอกับ Bloater ครับ คิดว่านะ แล้วก็ อันนี้คือ ทำกำไรยังผมว่ายังไม่ควรทำกำไรเท่าไหร่ครับ ซ่อนตัวคือ stealth นะครับ ต่อต้านความหิวประสิทธิภาพในการใช้ผ้าพันแผล แต่อนาคตผมอาจจะได้ใช้ปืนนะความเสียหายจาก pistol หรอ reload ผมคิดว่าผมอย่าพึ่งดีกว่า ผมเอา stealth นะครับเพื่อที่จะไปเอาซ่อนตัว เยอะๆครับ คิดว่ามันอาจจะได้ใช้ในอนาคตแน่ๆฮะ กวางเต็ม <laughs> รอบรั้วเลย บอกเลยอย่างเงี้ยไม่อดตายครับ แต่กวางมันจะตายก่อนนี่ <laughs> นี่ อีกแมะเดียวเท่านั้น <laughs> GJEC ไอ้กวางเยอะขนาดนี้ผมบอกเลยนะ ในโลกซอมบี้ยังไงผมก็รอด <laughs> ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้ยังไงผมก็รอดครับผมโคตรมั่นใจเลย เอ๊ะแล้วอีกอันนึงอ่ะ เอ๊ะ ช่างมันเถอะ เฮ้ย มาแต่เมื่อไหร่วะตกใจหมดเลย กวางเต็มไปหมดเลยเนี่ยล่ากวางหน่อยดิ ชื่ออะไรวะ ชื่อม้าครับ ไหนดูหน่อยซิว่า ได้อะไรมาบ้าง ไม่ได้เลย แล้วนี่คืออะไรสลับการควบคุม อ๋อ รูปเล่นคล้ายๆกับ รูปเล่นว่ะ gameplay การเล่นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเกมอะไรนะ <laughs> ช่างเถอะ <laughs> ผมลืม <laughs> ชื่อเกมว่าอะไรวะ คิดไม่ออกแล้วเนี่ย โคตรแย่เลย ไปหาไม้กระดานกับเศษเหล็กมาครับไปเข้าเมืองฮะ เฮ้ยฮึบ ฮอกไอแมน เฮ้ย ระดับนี้กวางหันตูดใส่หรือ ไปไหน ไปไหนเฮ้ยเราวิ่งเร็วกว่ากวางเป็นไปไม่ได้ ไม่อยากจะเชื่อ กวางวิ่งช้านี่ วิ่งช้า วิ่งช้ามึงตายซะเฮ้ย เกิน กูยิงแม่งเลย <laughs> เขาเรียกว่าระยะเผาขน อุ้ย13เอาล่ะ อาหารผมไม่มีแล้วนะ ผมบอกไว้ก่อน ระหว่างที่ผมวิ่งมากลับมาที่แคมป์ตัวเองครับผมปล่อยให้ตัวเองหิว <laughs> โคตรแย่เลย ผมว่าผมควรต้องเข้ามาในนี้ครับเพื่อที่จะหาไม้เนาะ ไม้เดี๋ยวขอขากลับแล้วกัน ผมต้องเอาเหล็กครับ เฮ้ย แม่สาวน้อย น่ารักเชียว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เกินไป ถึกไปพี่ไม่ชอบเลย เอาละทีนี้เรายังค้นไม่หมดนะผมบอกไว้ก่อนผมสามารถทำอะไรได้บ้างโอ๊ยผมสามารถทำกระเป๋าได้แต่ผมยังไม่ทำว่ะทำไมผมโง่ขนาดนี้ โคตรแย่เลย เจอเงินเจอถ่านครับ โอเค ตอนนี้ยังพอมีเวลาครับ อะไร อะไร อะไรหืม ไอ้พวกนี้ โหโคตรแย่เลยเสียงเกม ไม่ชอบเลย จิ้ว โอ้ยแค้นแค้น จิ้ว เอ้ย เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่ <laughs> นายไม่รู้จัก ธนูของฮอกอายซะแล้วไอ้น้อง เจอกระสุนเพียบเลยแต่ยังไม่เจอปืนนะ โอเคเศษเหล็กเราเกินแล้ว แต่ผมจะค้นต่อครับเพราะว่ายังมีเวลาก่อนที่มันจะมืดเนาะเฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ ไม่ตายใช่ไหม เฮ้ย <laughs> มันเรียกว่าจามเมะเดียวเลย ไม่ได้ว่ะ <laughs> logic เกม หน้าต่างไม่มีแต่ไม่ทะลุงั้นลือ ได้กล่องซ่อมรถครับเศษผ้า เมล็ดข้าวโพดโอเค นี่ล่ะ ไม่มีอะไรเลย ผมหมั่นไส้มันว่ะ นี่ <laughs> ยิงเข้าเอว โอ้เข้าพุง เฮ้ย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  ซอมบี้เกมนี้น่ากลัวนะครับเข้าหัวไม่ตายอ่ะ ธนูนะเฮ้ย <laughs> สามชาไปหนึ่งทีน้อง มี snack แล้วก็ดินปืนครับ แสดงว่าเราสามารถทำกระสุนปืนเองได้ เฮ้ยรถคันนี้ใช้ได้ปะ เอาล่ะ เจอรถครับ เราสามารถแต่งรถได้ด้วยนะ ผมดูแบบรวดเร็วมาก น้ำผลไม้ โอเค เราต้องมีถังน้ำมันครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ถอยก่อน ทุกคนน่าจะเห็นตอนกลางคืนเกมนี้แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไง <laughs> แต่ผมเชื่อว่าสักครั้งหนึ่งแหละไม่ได้สักวันหนึ่ง มันจะต้องมี quest ที่ทำให้ผมต้อง <laughs> ออกมาหาของตอนกลางคืน <sighs> ตอนนี้เรากลับบ้านก่อนดีกว่าครับ เราต้องการไม้ด้วย ระหว่างทางผมตัดไม้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าถึงแคมป์เนาะ โอเคฮะ ระหว่างทางผมก็ตัดไม้มาเรื่อยๆนะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ท่อนไม้ผมเต็มแล้วอะ ของก็เต็มด้วย เดี๋ยวผมกลับมาแคมป์ครับ เดี๋ยวทำไอ้นี่ด้วยดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> หน่อยแน่ตอม นี่นายอายุเยอะแล้วนายก็ <laughs> ขี้ลืมมือ ครับของครับ แม่ อะ เรียบร้อย แล้วก็ไม้กระดานครับ เคลียร์ เราต้องสร้างอันนี้แหละ ดูสิ มันคืออะไร ศูนย์การแพทย์ครับ ศูนย์การพืช อาจ <laughs> จะต้องปลูกต้นกัญชา เอ้ย แหงนหน้ามองกล้องไง <laughs> แหงนมองดาว ดาวเกมนี้สวยนะ เหมือนเอาภาพ JPG มาแปะเอาไว้เลย <laughs> ดาวไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรทั้งนั้น แต่ผมบอกนะ ข้อดีของการที่เกิด เขาเรียกว่าอะไรนะ ยุคที่มีแต่ซอมบี้ครับ บ้านเมืองก็จะถูกดับไฟหมดถูกปะ มันก็จะมีแค่ไม่กี่ที่ที่มีไฟเกิดขึ้นเนาะ ก็นะ เราจะได้เห็นท้องฟ้าครับที่มีเต็มไปด้วยดวงดาว นี่คือข้อดีของการเกิดยุคเกิดโรคระบาดซอมบี้นะครับ ผมแม่งเบียวแล้ว <laughs> ว่าสิ่งที่ผมควรทำคือกระเป๋าครับ สร้างเลย ได้มาแล้วครับ กระเป๋าเพิ่มมาอีก 2 4 มา10ช่อง <laughs> นับ <laughs> อ่ะ แล้วก็ผมจะต้องทำอะไรต่อ ตรงนู้นก็คือผมต้องไปหาเหล็กแล้วก็แบตเตอรี่ใช่ไหม ใช่ไหมนะ ผมอยากดู quest อะมันคืออะไรแบตเตอรี่ใช่ไหมแบตเตอรี่รถชัวร์เลย ผมอาจจะต้องเข้าเมืองอีกรอบครับ ถ้างานผมเก็บกระสุนปืน ผมคงยังไม่ได้ใช้เร็วๆนี้ครับ โอเค ก็ตามนี้ อ่ะ เก็บ ใช่ครับ ตอนนี้เราไม่มีน้ำนะ ผมอาจจะต้องไปกรอกน้ำก่อน น้ำ ผมอยากกรอกน้ำ ฉันหิวน้ำ ฉันหิวน้ำเหลือเกิน อันนี้คืออะไร อ๋อ มันเหมือนเกมอะไรนะ ผมจำชื่อเกมไม่ได้ อ๋อ State of Decay 2 <laughs> Decade ว่ะ กูแปลงร่างแม่งเลย <laughs> State of Decay 2 ครับ State of Decay อ่ะ ไม่ว่าภาค1หรือภาค2ครับ ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกัน ถ้าสมมติตัวละครหลักผมมันบาดเจ็บใช่ไหม ผมก็สามารถมาเปลี่ยนตัวครับ ในแคมป์ได้ว่าจะเอาใครไป โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะเข้าใจถูก เห็นไหมมันมีคำว่าเปลี่ยนการควบคุมครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเราอาจจะต้องหาอาวุธมาให้เพื่อนๆครับ เพราะคิดว่าเราอาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ป้องกันแคมป์ตัวเองครับ ตี 5ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเราจะไปกันเลยนะ ก่อนไปผมต้องเติมน้ำก่อนอะ ผมหาน้ำไม่เจออะนี่ห้องน้ำปะ เออใช่ ทอยเลโต <laughs> ทอยเลโต ผมบอกเลยในยุคซอมบี้อะ อุจจาระของเรามันสำคัญมากนะ มันคือปุ๋ยดีๆนี่เองครับ อย่ามองข้ามเดสขาดนะ <laughs> แต่ตอนเนี้ยผมกำลังงงว่า ไอ้ที่กรอกน้ำผมมันอยู่ไหน อ๋อนี่ไง วางถอน ถอน โอเค ได้แล้วครับ <sighs> น้ำเต็มขวดอยู่6ครับ แล้วก็ ผมขอเช็คก่อนว่าผมมีขวดน้ำเปล่าไหม ไม่มีแล้ว ได้เวลาเข้าเมืองอีกครั้งครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาของตามที่ quest บอกเนาะ เราต้องสร้างโรงรถแล้ว พอเราเจอรถ1คัน stealth ตบ เอ้ย เอ้ย เออย่าเหย <laughs> ตัวยืดเลย เอาละ ตรงไหนผมค้นแล้วบ้างวะเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะ ผมไม่สามารถ mark map ได้ครับ <laughs> ผมต้องจำอย่างเดียวอะ โอเค มาแล้วครับ คนไข้ นี่ แคชเชียร์ เฮ้ยเชี่ย หน่อยแน่ ตกใจหมดเลย กระสุนมันเยอะมากนะ แต่ผมไม่เจอปืนเลย เฮ้ย คิดว่าไอ้นักดับเพลิงมันเท่นักหรือ ผมว่าตอนนี้ซอมบี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ผมไม่รู้ว่ามันมีคนด้วยหรือเปล่านะ มันทุบเข้าหัวไง <laughs> ไม่มี แสดงว่ามันไม่มีชั้น2ครับ โอเค ผมจะได้สบายใจเรื่อง ค้นหาชั้น2เนาะ ทุกอย่างคือทรัพยากรที่สำคัญหมดครับ แม้แต่ใบไม้ไอ้เหี้ยตกใจ หามึง <laughs> ตกใจ หน่อยแน่ เกมโง่ๆ เจอแล้วแบตเตอรี่รถยนต์ฮะ1 2เอาจริงนะเมืองนี้ผมค้นยังไม่หมดสักทีเลย อย่าให้มันหมดไปครับ จะได้เป็นเมืองใหม่ ห้าว ดึงลูกธนูให้ด้วย อย่าห้าวนะแม่สาวน้อยตายได้ง่ายๆ เจอแผ่นวงจรครับ ผมไม่ชอบเสียงว่ะ นี่ ยิงจากข้างหลัง โอ้บักเข้าประตูไปเลย <laughs> บักเข้ากำแพงไปแล้ว ชึบ กางเกงตัวใหม่อีกแล้วครับเอ๊ะตัวเก่านี่หว่า ผมจะเอาไปหรอมั้ง ไว้นี่ก่อน จำไว้ว่าอยู่ในนี้ เพราะว่าของเราจะเต็มแล้วครับอย่างนี้ว่ะเฮ้ย ไม่ไว้นี่แหละไว้นี่แหละดีละ ไปดูในปั๊มน้ำมันดีกว่าเพราะว่าเผื่อเราเจอถังน้ำมันครับ โห นี่โคนแล้วไม่ได้ โแท็กเตอร์ใช้ได้ไหม ถังกัมมันตรังสีครับ ทำอะไรไม่ได้หัวใจ เฮ้ย <laughs> เจอละ แบตก็เก็บไม่ได้ด้วย นี่เก็บอะไรไม่ได้ครับ ผมสามารถเติมหัวใจได้ไหม ก็ไม่ได้ กระป๋องแก๊สครับ เราทำอะไรไม่ได้เลย เราสามารถบรรจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้25 ลิตรครับ ซึ่ง ผมสามารถดูดตามรถได้ใช่ปะ ก็ไม่ใช่อ่ะ แล้วยังไงวะ อย่าบอกนะเราสามารถผลิตน้ำมันเองได้นี่ฮาเลยนะ โอเค ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย โอเค ไปที่นี่เคลียร์ครับ โมเทลนี่ก็เคลียร์แล้ว นี่ข้างๆโมเทลดีกว่าเพราะตอนนี้เราขาดแผงวงจรหนึ่งครับ เดินเดินอยู่ปุ๊บรถผ่านกูตาย <laughs> นี่ นี่ นี่เฮ้ย เกินเหตุเกินผล นี่ผมเหมือนมาเล่นเกมเก็บของเลย แต่ช่างเถอะนะ ตอนนี้ไม่ต้องซ่อมครับตอนนี้แล้วผมก็สามารถที่จะเอ้ย ก็นี่ไงถังน้ำมันทำไมผมมองไม่เห็นวะ อุ้ยโคตรแย่ <laughs> เข้ามาครั้งแรกไม่เจอกันเลย ก่อนอื่นก็ เติมน้ำมันเอาน้ำมันเต็ม อ้าว อะไรวะ รถมันใช้ได้อยู่แล้วอะ <laughs> <laughs> พวกเขินเลย ไปเลยลูกพ่อ นี่แหละครับ สหาย คันใหม่ของผม เอาไว้ใช้ในการเดินทางครับ โอ้แต่เมาไวมากเวลาหันไปมานะ เอาละ ดิฟได้ไหม โอ้ย ดิฟได้ โอ้ยเพื่อนๆเราไปลง จอดรถละอ้าว ฮะ เฮ้ มันผมทำอะไรไม่ได้เลยบ้านหลังนั้นผมสงสัยมากแล้วผมจะไปครับ โอเค มันไม่โดนครับผมติ๊กไม่โดน ติ๊กไม่โดนไม่ก็ไอ้นี่แหละครับมันอาจจะไปทับครับรถ ตอนนี้ผมได้ลงรถแล้วทุกคน ผมโอเคมาก ตอนนี้ผมเลเวล5แล้วครับ <laughs> ฮ่า เอาละ ก่อนอื่นผมต้องเช็คก่อน ว่ามันทำอะไรได้ เป็นแค่ลงจอดรถเฉยๆครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโส ให้เราดูสิมาใช้งานยังไง ฮะ ก็แค่นี้นะ อ๋อเราสามารถทำชุดอุปกรณ์ไว้สำหรับซ่อมได้ครับคือมันจะมีประแจใช่ไหม ตามนั้นครับ ซ่อมไว้ซ่อมไว้ แล้วก็โอเค ก่อนอื่นครับเราจะต้องมีของติดรถเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องน้ำมันครับ เอาติดไว้เลย แล้วก็อันนี้ติดเอาไว้ ที่เหลือ ต้องเป็นอาหารครับ สำรอง ซึ่งมันควรจะเป็นอาหารสำรองที่แบบว่า ช่างมันเถอะ <laughs> มันไม่มีอาหารที่มันกินเกลือกเดียวแล้วมันแบบอิ่ม <laughs> ยกเว้นเนื้อสัตว์นะ ผมว่าผมอาจจะต้องมาล่าสัตว์บ้างนะ เพื่อทำอาหารครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องขอดูตัวละครหน่อย <sighs> ตอนนี้ผม ยังไม่ได้มี status อะไรที่มันว้าวเหวออะไรขนาดนั้นว้าวเหวอ โอเคความแข็งแกร่งผมเวล5แล้วนะผมหยุดความแข็งแกร่งแล้วแล้วต่อไปผมจะเอาไปเพิ่มความเร็วในการวิ่งครับเผื่อผมอาจจะได้ใช้ในการหนี เนาะ ตอนนี้ผมเวล5แล้วผมพอแล้วเพราะว่าเพิ่มพ <laughs> ลังชีวิตทั้งหมดอ่ะมันเยอะแล้วต่อไปต้องเป็นอันนี้ครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นความคล่องแคล่วพอ5ปุ๊บผมจะมาอัพความแข็งแกร่งต่อ ก็คือสับกันอย่างละ5ครับ แล้วค่อยมาสมมติไอ้2ตัวเนี้ยมันเต็ม10เมื่อไหร่นะผมจะมาอัพความทนทานให้เป็น5ครับ วางแผนเอาไว้แต่เนิ่นๆครับเอาชัวร์ดีกว่า <laughs> ผมว่าเงินไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ผมอาจจะต้อง ปลดล็อก pistol จริงๆนะ ก็ได้วะ เผื่อมันได้ใช้อ่ะ มันมีให้อัพแสดงว่ามันต้องมีให้ใช้ให้เราได้ใช้ครับ ตอนนี้ตัวละครผมง่วงนอน ง่วง <laughs> ง่วงเย้วหยือ สร้างฟาร์มครับ เฮ้ย ผมว่า <laughs> อาจจะต้องเป็นคลิป ถัดไปนะในการสร้างฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย